เจ้าเชื่อเรื่องดาวอาถรรพ์บ่
ดาวอาถรรพ์อะไรนั่นน่ะไม่มีจริงหรอก จังหวะนี้ตี้เรารวมห้าแล้วยังไงก็ชนะแน่นอน
Defeated an enemy.
Shall assist in thine execution. Double kill. เฮ้ย อีกดาวเดียวก็จะกอเลียสแล้วแท้ๆ
แทงอยู่แทงอยู่
แทงอยู่บ้านต้องสิถ้าเพื่อนร่วมทีมเล่นงี้เราจะชนะไงเนี่ย
ต้องชวนพี่ยูละ
ผมไม่ว่างครับ
รายนั้นเขาก็ไม่ว่างทั้งปีแหละ
คนที่ไม่ว่างบ่อยขนาดนี้ เป็นของคุณนะ
บางทีอาถรรพ์นี้อาจจะอยู่กับเราไปตลอดเลยก็ได้นะ ดาววน เดอะซีรีส์ ไม่มีในโรงภาพยนตร์ แต่มีในเกม RoV V